เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตตารางการโอนเงินสำหรับกลุ่มเปราะบาง รับเงินเยียวยาเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ กลุ่มเปราะบางนะคะ ตรวจสอบปฏิทินการรับเงินช่วยเหลือเยียวยา ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เงินอุดหนุนบุตร เงินผู้สูงอายุ เงินผู้พิการออกวันไหน สำหรับเดือนนี้มาอัปเดตกันนะคะ
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
สามกลุ่มเปราะบางนะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินเดือนนี้กันนะคะ ก็จะมีเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคมนี้นะคะ โดยเด็กเล็กจะได้รับเงินอุดหนุนบุตรจำนวน หกร้อย บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือน ขณะที่ผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ รายละเอียดการรับเงินช่วยเหลือเยียวยาของแต่ละกลุ่มนะคะ เริ่มกันที่กลุ่มแรก เงินอุดหนุนบุตร เด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบนะคะ ครอบครัวรายได้น้อยเฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปี รับเงินอุดหนุนจำนวน หกร้อย บาท ไปต่อกลุ่มที่สอง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยการโดยจ่ายเป็นขั้นบันไดนะคะ เริ่มกันที่ผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน หกร้อย บาท ผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน เจ็ดร้อย บาท ผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท ผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท และท้ายสุดเบี้ยความพิการนะคะ ผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพจำนวน แปดร้อย บาท ผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี รับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาท มาอัปเดตปฏิทินการโอนเงินกลุ่มเปราะบางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะโอนจ่ายอีกวันไหนมาอัปเดตกันนะคะ รอบถัดไปก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มกันที่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โอนจ่ายในวันพุธที่ สิบ มกราคม กุมภาพันธ์โอนจ่ายวันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ มีนาคมโอนจ่ายวันศุกร์ที่ แปด มีนาคม เมษายนโอนจ่ายวันพุธที่ สิบ เมษายน พฤษภาคมโอนจ่ายวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม มิถุนายนโอนจ่ายวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน กรกฎาคมโอนจ่ายวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม สิงหาคมโอนจ่ายวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม และกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนจ่ายวันอังคารที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อัปเดต สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก